โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเกม Blox Fruits เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยคุณผู้ชมก็คือตอนเนี้ยผลเสือมันขายอยู่ในร้านค้านะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับผม ซึ่งตอนนี้มันขายเหลืออีกสี่สิบแปดนาทีนะคุณผู้ชม ผลเสือขายอยู่ในราคาประมาณห้าล้านนะคุณผู้ชมแต่ว่าตอนเนี้ยคือกูมีเงินแค่สามล้านเก้านะมันไม่พอนะผม คือเนี่ยกูลองกดซื้อดูนะเนี่ย แม่งไม่ได้เว้ยทำไงอะทีเนี้ยแล้วเวลาเหลือสี่สิบแปดนาทีกับเงินหนึ่งล้านหนึ่งแสนกูคิดอยู่นะครับอืมเอาไงดีเนาะคิดออกแล้วคุณผู้ชมเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคุณผู้ชมที่เพื่อนผมแจกโค้ดผลเสือไปนะมันก็เลยให้อีกคำสั่งหนึ่งมานะผมก็คือคำสั่งเสกตังค์นั่นเองนะคุณผู้ชมเดี๋ยวมารอดูกันว่าจะทำได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวให้คุณผู้ชมลองพิมพ์ตามผมเลยนะคุณผู้ชมเริ่มเลยละกันโอเคคุณผู้ชมให้มาพิมพ์ตรงช่องแชทพร้อมผมนะให้พิมพ์ทับมันนี่นะครับแล้วก็ใส่จำนวนเงินนะครับก็คือเป็นวรรคก่อนหนึ่งครั้งนะแล้วก็ใส่จำนวนเงินตามที่คุณผู้ชมต้องการนะของผมขาดหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะผมก็จะใส่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเนาะเออเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าจะได้ไหม สาม สอง หนึ่ง go ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะเอาเฮ้ยแล้วเงินแม่งขึ้นอย่างไวคุณผู้ชมตึงเกินฮัลโหลแป๊บเดียวหนึ่งแสนแล้วหรอเฮ้ยเก้าแสนแล้วเหรอน้องโหล เอ้าครบล้านแล้วเหรอยังไม่ถึงสิบวิเลยอะน้องถึงล้านแล้วได้ไงอะงงว่ะถ้าใครอยากได้เงินเยอะๆก็ลองไปทำตามดูนะคุณผู้ชมลองไปพิมพ์คำสั่งดูนะคือเพื่อนผมมันเป็นแอดมินหรือเปล่าอ่ะเออแบบให้คำสั่งมาแต่ละทีคือแบบโคตรงงอ่ะลองไปทำตามกันดูนะคุณผู้ชมแล้วตอนนี้ก็คือกูก็มีแบบห้าล้านแบบตึงๆแบบไปซื้อผลเสือได้แล้วแบบแบบสิบวิได้มาล้านหนึ่งฮัลโหลตอนนี้ก็คือแบบได้ห้าล้านแบบชิวๆไหวตึงไหวชิวอ่ะเออได้เวลาแล้วครับ ขออนุญาตเข้าร้านค้าก่อนละกัน นี่ครับ เจอแล้วครับเฮ้ยเหลืออีกสามสิบเก้านาทีครับเนี่ยไม่ถึงสิบนาทีนะมีห้าล้านละขออนุญาตซื้อผลเสือก่อนละกัน ไหวชิวไหวตึงเมียเปล่าไอ้พวกเด็กๆเมียเปล่าผลเสืออืมไม่ต้องร้องไห้นะครับน้องๆคือแบบมาไม่ทันก็อดไปดิ ไม่อยากจะโม้เนาะเออ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แบบไปไปฟาร์มต่อละกัน โอเคคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ทำการฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับผลเสือนะโคตรตึงสำหรับไอ้พวกเด็กๆที่ไม่ได้ซื้อก็อดไปดิน้องคือแบบผลเสือมันขายในร้านค้านะตอนเนี้ยลองไปเปิดดูละกันลองไปเปิดดูเด้อเออนี่กูแปลงร่างโชว์ไปหนึ่งทีเป็นไงล่ะแล้วกูมีมีหัวผีสิงอยู่อยู่บนหัวทำได้หรือเปล่าฮัลโหล <laughs> กูจะรู้อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวรีวิว skill นิดนึงละกัน ซึ่งตอนนี้อยู่เซิร์ฟบีนะคือแบบไม่ไม่มีคนให้กู พี วี พี เลยละกันเนาะเออเพื่อนกูก็ไม่อยู่แล้วด้วย แล้วมันเล่นไงวะเนี่ย อ๋อนี่ครับ กดคลิกนะครับเย็ดเคโคตรตึง ไหนลองกด skill C ดิ เย็ด โอ้ชิวมีอะเปล่าไอคนไม่มีก็อดไปดีน้องนี่ skill Z ดู skill X ครับ นี่ skill V ก็ warp หนีเฉย คือแบบก็น่าจะเห็นเห็นกันอยู่แล้วนะครับอืมแต่คนไม่มีก็อดไปเด้อเดี๋ยวสุ่มหนึ่งผลก่อนไปละกัน เอ้ยทำสูตรดีกว่า นี่นะครับทำสูตรโดยการ ใช้ผลเสือนะครับผมแล้วก็แปลงร่างเป็นเสือวิ่งรอบตึกสิบรอบละกัน โอเคสิบรอบแล้วกูขี้เกียจวิ่งวิ่งรอบเดียวพอสุ่มเลยละกัน หนึ่งสอง สามป้าบเค เดี๋ยวดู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 แล้วกูถือผลแบบ แนบไว้ตรงขาเออทำได้เปล่าหนีไปเนี่ยทำได้เปล่า <laughs> จะรั่วจริง โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย